ไปรีบชุบไอ้มิกเร็วไอ้เหี้ยก่อนที่มันจะไม่ได้ชุบ เพราะรถถังน่าจะมาแล้ว
หลังหลังหลัง
โอ้
ไอ้
เหี้ย
เหี้ย ไอ้เหี้ยรถถังมาแล้วเร็วชุบมัน
แล้วถังโดน แล้วถังโดนกู
สวัสดีครับ
อู้ เลิฟอ๋อ
โอ้โอ้เอ้า
กู
เอ้าทำไมวิ่งมาหากูล่ะ อย่าเอื้อ กูอีกแล้วเหรอ
รับตีแทนกูละ
คำถามเดิม
โอ้โห ไอ้ตายร้อย ตาย
ไม่กูลอยไปไหนอ่ะ
แทงสองตัว
โอ๊ย โอ๊ยคุยเถอะเอา
ไม่ใช่แท้งสองตัว
แทงสองตัว สองตัวสองตัวจริงๆ
แต่ยอมเป็นลูกยอมเป็นขยะราคาถูกเลยไอ้เหี้ย
ไอ้ตายแล้วหนึ่งตัวไอ้เหี้ย
เอาไปเพื่อนไม่ไหวแล้วเพื่อน
ไป ไป โอ๊ย Boomer โอ๊ย
เออ
โอ๊ยโดนดึงอีก
โอ้ยเหี้ย
โอ้ย เหี้ยอะไรกูเนี่ย
ชีวิตรันทด
เพื่อนเพื่อนเอาบอดยืนนิ่งบอดยืนดูกู
เอาไอ้เหี้ยกระสุนหมดไม่กูขอโทษ
ไอ้สัตว์
โอ้โห double
ให้ไปช่วยกูหน่อยเพื่อน
ไปหนึ่งเพื่อนมึงอยู่ไหนอยู่นี่
ไม่ให้หรอกอย่าแย่งคิวสิ
เออสดชื่น โอ้โดนต่อยร่วงอีกไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้ยแย่งปืนกูไปเนี่ย
โอ้ย โอ้ยเหี้ยเต็มเลย สิ่งเล็กๆที่เรียกว่า Boomer
อ๋อเพื่อน
ไอ้ปลาเรากูไม่ได้ปลา
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
Hello.
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่า
จ็อกกี้จ็อกกี้
เอ้ยเอ้ย
เจ๊
เร็วเร็วกว่านี้คิริโตะ
เจมส์ อย่าตายเจมส์อย่า
โอ้ยไอ้เหี้ย
เจมส์อย่าตายเพื่อนอย่าตายเจมส์กูตายกูตายกูตาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมึงตื่นได้เดี๋ยวไอ้นี่เหี้ยมาดิแข็งแกร่ง
อ๋อ โอ้ยไอ้เหี้ย
คิริโตะคิริโตะไอ้คิริโตะคิริโตะ
Charger Charger โอ้แทงอีก
เฮ้ยเฮ้ยหลบก่อนหลบก่อน
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ข้างกายเธอเลยไอ้สัส
อยู่ ลา
ไอ้มึงไงเจ๊
ไอ้เหี้ยใจเย็น
อ๋อ
ข้ามาดิมิก อีกนิดเดียว
อ๋อ ไอ้เหี้ย
เพื่อน
ไอ้มิกไอ้ถอยไปก่อนถอยไปก่อน
โอ้ยไอ้สัตว์เอ้ย
เออ
ชีวิตละทนต้องทนหน่อยเนาะ
มีเพื่อนไหวไหมเพื่อนเอานี่ไป
เอาอยู่ได้อยู่เคลียร์กับแม่งนี้
เปิดไอ้เหี้ย
มึงจะเปิดดิเดี๋ยวก็เปิดได้ระเบิด
โอ้ยจะ
เอาดิไง ระเบิด เข้ามาดิเร็ว
ใครปิดประตูปิดหาพ่อมึงเหรอ
โอ้ย ใครอยู่โอ้ย เพื่อนเพื่อน เออเดี๋ยวตกน้ำอีกไอ้เหี้ย
ๆเมื่อไหร่เรือจะมาเนี่ย โอ้มึงพาใครมาด้วยอ่ะเออ
เดี๋ยว
โอ้เพื่อนกูเพื่อนกูเพื่อนกูเยอะเพื่อนกูเยอะช่วงนี้ พิเศษพิเศษพิเศษ
ไหนอะเรือเร็วดิเหี้ย
เออใช้มาเลย มาแล้ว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 
โดดขึ้นก่อนเลย
เหมือนกูเห็นโมก
ไอ้กระเด็นเลย
เกอร์อ้าว
ไอ้กระเด็น
อ้าวเพื่อนเป็นอะไร
เจ็บ